ใครจะเป็นนายกคนต่อไป จะเป็นคนใหม่หรือคนเดิม ดูจากผลสำรวจเวลานี้เหมือนเราจะได้นายกคนใหม่คือคุณเท้งณัฐพงษ์นะคะ แต่ในช่วงสัปดาห์สุดท้าย อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ โดยเฉพาะสนามเลือกตั้งระบบเขตที่จะเป็นปัจจัยชี้ขาด ชวนวิเคราะห์กันต่อในลึกกว่าข่าวค่ะ ผลสำรวจของนิด้าโพลและสวนดุสิตโพลที่ออกมาวันนี้ ชัดเจนค่ะว่าพรรคประชาชนยังยืนหนึ่ง ต่อให้คุณชูวิทย์จะโยนส้มจะกินส้มจะหั่นส้ม ก็ไม่อาจต้านทานพรรคประชาชนได้ นาทีนี้นะคะไม่ว่าจะความนิยมส่วนตัวของแคนดิเดตนายกเท้งณัฐพงษ์ก็ยังนำคุณอนุทินอยู่นะคะ เช่นเดียวกับผลสำรวจการเลือกสสเขตและสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนก็ได้อันดับหนึ่งเช่นกันค่ะทีนี้ถ้าเราโฟกัสไปที่สวนดุสิตโพลนะคะ ดูในช่องภาพรวมเนี่ย ไม่ว่าจะคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ เราลองเอาเปอร์เซ็นต์กลุ่มยังไม่ตัดสินใจ 4.47% ไปเติมให้กับพรรคเพื่อไทยซึ่งมาที่2เนี่ย ก็ยังตามพรรคประชาชนไม่ทันนะคะ หรือคะแนนเขต 3.38% ยังไม่ตัดสินใจเนี่ย เราเอาไปเติมให้ภูมิใจไทย ก็ยังไม่เท่าที่1ค่ะหรือผลสำรวจนิด้าโพลศึกเลือกตั้งยก2 ชัดเจนค่ะว่า4พรรคหลักเนี่ยคะแนนเพิ่มขึ้นหมดนะ เพราะว่าน่าจะไหลไปจากกลุ่มยังไม่ตัดสินใจใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้เหลือยังไม่ตัดสินใจเนี่ยไม่ถึง 3% ถ้าเราเอาคะแนนไม่ตัดสินใจไปเติมให้กับภูมิใจไทย ไม่ว่าจะระบบเขตหรือบัญชีรายชื่อ ก็ยังตามส้มไม่ทันค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงที่ก็ในเมื่อสำรวจเจอว่าพรรคประชาชนได้รับความนิยมมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่พอไปดูการประเมินจำนวนเก้าอี้สสของอาจารย์สุวิชาจากนิด้าโพลเนี่ย กลับให้พรรคภูมิใจไทยได้อันดับหนึ่งนะคะ อาจารย์สุวิชาประเมินค่ะว่าภูมิใจไทยจะได้เก้าอี้สส 140-150 ที่นั่ง พรรคประชาชน 125-135 ที่นั่ง เพื่อไทย 80-90 ที่นั่ง ประชาธิปัตย์ 35-45 ที่นั่ง กล้าธรรม 30-40 ที่นั่ง และพรรคเล็กรวมกัน 40 ที่นั่งค่ะ เหตุผลของอาจารย์บอกว่าก็ปัจจัยอย่างทรัพยากรการเมืองเนี่ยมันค่อนข้างจะมีผลในระบบการเลือกตั้งแบบแบ่งเขต โดยเฉพาะเขตเลือกตั้งที่อยู่นอกเขตเมืองค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะเราลุ้นกันว่าใครจะเป็นนายกคนต่อไป จะเป็นคนใหม่หรือคนเดิมเนี่ยเราต้องวัดกันที่สนามเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเป็นหลักค่ะ ทุกคนลองดูกราฟิกแผนที่ประเทศไทยของเราแล้วแบ่งโซนนะคะ คือกติกาของบ้านเราชัดเจนว่าในสภาเราจะได้สส500 คนเนี่ยแบ่งเป็นสสเขต 400 คน บัญชีรายชื่อแค่ 100 คนนะคะ แปลว่าต่อให้กระแสดีแค่ไหน คุณได้เต็มที่ก็ไม่เกิน100เก้าอี้ ฉะนั้นแพ้หรือชนะเราวัดกันที่บัตรสีเขียวค่ะ พรรคไหนได้สสเขตมากที่สุด แม้คุณจะได้ปาร์ตี้ลิสต์แค่กรุบกริบ คุณก็ได้เป็นพรรคขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ได้ อย่างเช่นรอบที่แล้วค่ะภูมิใจไทยได้ปาร์ตี้ลิสต์แค่ 3 เก้าอี้นะ แต่ได้สสเขตถึง 68 เก้าอี้ ก็เลยรวมเป็น 71 เก้าอี้ กลายเป็นพรรคขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ เพียงแต่ว่าคือถ้าพรรคคุณกระแสดีเนี่ย ผู้สมัครสสเขตเวลาเขาไปหาเสียงมันก็ง่ายขึ้นไงคะ แต่ถ้าพรรคกระแสไม่ดีเนี่ย ผู้สมัครแบบเขตก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะ เรายกตัวอย่างอย่างเช่นสนามเลือกตั้งภาคใต้เนี่ย คุณเทพไทยเสนพงษ์เพิ่งเล่าในเพจเทพไทยคุยการเมืองนะคะ ได้บอกว่ากระแสคุณอภิสิทธิ์และประชาธิปัตย์มาแรงในภาคใต้ เพราะฉะนั้นผู้สมัครสสเขตจากพรรคอื่นเนี่ยก็เลยเลือกหาเสียงแบบเจาะคะแนนเอาตัวรอด อ่ะ มันเป็นยังไงลองไปฟังคุณเทพไทยหน่อยค่ะ
หาเสียงกับประชาชนว่าบัตรสสระบบบัญชีรายชื่อถ้าจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ขัดข้องแต่ในระบบเขตจะขอให้เลือกตัวเองซึ่งวิธีการหาเสียงเช่นนี้เกิดขึ้นในหลายเขตของพื้นที่ภาคใต้ผู้สมัครรับเลือกตั้งบางพรรคไม่กล้าพูดถึงชื่อพรรคที่ตัวเองสังกัดไม่ยอมใส่เสื้อพรรคที่ตัวเองสังกัดและไม่ยอมขึ้นป้ายประกบคู่กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคที่ตัวเองสังกัดมีการใช้เล่ห์เพทุบายอ้างกับประชาชนผู้สูงอายุว่าสมัครพรรคประชาธิปัตย์แต่สสเขตแนะนำให้เป็นเขตของตัวเองซึ่งเป็นการหลอกลวงผู้มีสิทธิ์ใช้เสียงด้วย
สนามภาคใต้มี 59 ที่นั่งนะคะ ดังนั้นแพ้ชนะต้องดูกันที่สนามใหญ่ ซึ่งก็คือภาคอีสานค่ะ เพราะว่าภาคอีสานเนี่ยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคิดเป็น 1 ใน 3 ของผู้มีสิทธิ์ทั้งประเทศนะคะ ซึ่งโซนนี้เป็นพื้นที่ต่อสู้กันระหว่างค่ายสีน้ำเงินภูมิใจไทยกับค่ายสีแดงเพื่อไทยค่ะ ผลการเลือกตั้งรอบที่แล้วปี 66 เนี่ย สนามอีสานเพื่อไทยชนะขาดนะคะ 73 สส ได้สสเนี่ยเรียกว่ามากกว่าภูมิใจไทยเท่าตัวเลยนะคะ เพราะว่าภูมิใจไทยได้มา 35 สส ส่วนก้าวไกล ได้มา 8 สสค่ะ ทีนี้พศนี้ปี 69 เนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนนะคะ ก็คืออดีตสสเพื่อไทยย้ายค่ายมาอยู่ภูมิใจไทยก็เยอะ ทางฝั่งเพื่อไทยเนี่ยอาจจะมีจุดได้เปรียบคือนโยบายว้าวซ่าใช่ไหมคะ สร้างเศรษฐีเงินล้าน 9 คนทุกวันไม่เว้นวันหยุด ส่วนภูมิใจไทยก็จะได้แต้มจากกระแสชาตินิยมปมชายแดนเขมร แต่ถ้าเรากลับมาดูอารมณ์ความรู้สึกของคนอีสานเวลานี้จากการสำรวจของนิด้าโพลเลือกตั้งยก2เนี่ยล่าสุดนะคะ ถ้าเจาะเฉพาะอีสานนะ พรรคประชาชนมาที่ 1 31% ภูมิใจไทย 27% ส่วนเพื่อไทย 24% ค่ะ ขณะที่ผลสำรวจของสวนดุสิตโพลเฉพาะภาคอีสาน สังเกตว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์พรรคเพื่อไทยได้ที่2นะคะ ภูมิใจไทยได้ที่3 ดูเปอร์เซ็นต์ค่ะ พรรคประชาชน 33.88% เพื่อไทย 28.86% ภูมิใจไทย 23.42% เทียบกับคะแนนสสเขต ภูมิใจไทยจะได้ที่2 แต่เพื่อไทยหล่นไปอันดับ3แทนนะคะ ถ้าภาพรวม 3 อันดับแรกก็คือประชาชน 30.19% ภูมิใจไทย 27.74% เพื่อไทย 22.06% สังเกตนะคะว่าไม่ว่าจะนิด้าโพลหรือสวนดุสิตโพลเนี่ย ทั้งภูมิใจไทยและเพื่อไทยตามหลังพรรคประชาชนไม่มากนะคะ นั่นก็แปลว่าปัจจัยทรัพยากรการเมืองเนี่ย ถ้ามีมากพอมันพอจะตีตื้นตีแตกได้ สำหรับเขตเมืองอาจจะไม่ค่อยมีผล แต่ถ้านอกเขตเมืองบอกเลยว่าเรียบร้อย เพราะโซนนอกเขตเมือง เพื่อไทยภูมิใจไทยเขาสู้กันแบบเอาให้ตุยกันไปข้างนะคะ สังเกตจากก่อนหน้านี้เราจะเห็นการสอยสจวัยรุ่น 888 กาฬสินธุ์ซึ่งหนีออกนอกประเทศไปแล้ว 2 คนค่ะ ดังนั้นถ้ารอบนี้ภูมิใจไทยสามารถปักธงน้ำเงินในภาคอีสานกินฐานเดิมของเพื่อไทยได้มาก โอกาสที่เขาจะไปแซงพรรคประชาชนเข้าวินเป็นพรรคอันดับหนึ่งก็เป็นไปได้ค่ะ กลับมาดูกระแสวันนี้ในโลกออนไลน์กำลังพูดถึงอย่างมากนะคะ เราจะเห็นปรากฏการณ์จากทั้งสองค่ายทางความคิด ระหว่างอนุรักษ์นิยมกับเสรีนิยม เริ่มมีการแสดงจุดยืนชวนคิดว่าทำไมจะเลือกพรรคนั้นทำไมฉันไม่เลือกพรรคนี้ มีคุณหมอท่านหนึ่งค่ะ ออกมาโพสต์ว่า ท่านเคยเป็นสีเหลืองจัดๆ แล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมวันนี้ท่านขอเปลี่ยนมาเชียร์พรรคประชาชน หรือด็อกเตอร์อีกท่านเล่าถึงเหตุผลทำไมเปลี่ยนจากสีเหลืองไปเป็นสีส้ม ก่อนจะเปลี่ยนอีกรอบจากส้มกลับมาเป็นสีเหลือง แต่ละท่านได้แชร์เส้นทางความคิดทางการเมืองของตัวเอง รวมไปถึงพี่เอ๋นิ้วกลมนะคะ ซึ่งเป็นนักคิดนักเขียนชื่อดัง ออกมาโพสต์แชร์ประสบการณ์ของตัวเอง และย้อนประวัติศาสตร์การเมืองไทย โดยมองโจทย์การเมืองไทยค่ะว่ามันเป็นการยื้อยุดกันระหว่างอำนาจของผู้ได้เปรียบกับประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ คุณเอ๋นิ้วกลมเห็นว่าเราไม่จำเป็นจะต้องนิยามตัวเองว่าเราเป็นสีไหนพรรคไหน แต่เราสามารถเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการ มีสมองที่ยืดหยุ่น เปลี่ยนแปลงได้จากบทเรียนที่เคยเจอมา จากเหลืองจากแดงไม่ต้องเป็นส้มก็ได้ แต่ขอให้เป็นประชาชน ไม่ใช่คนที่ตกเป็นเครื่องมือทางความคิดของผู้ได้เปรียบ ให้มาตั้งแง่ต่อสู้กับประชาชนด้วยกัน ด่าประชาชนด้วยกัน หรือมาเถียงแทนคนที่เขาเอาเปรียบคนอื่นเสียคอเป็นเอ็น เราอาจถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆว่าปัญหาของประเทศนี้คืออะไร และอยากให้ประเทศนี้เป็นแบบไหน คำถามเหล่านี้จะกลายมาเป็นคำตอบเองค่ะว่าเลือกตั้งครั้งนี้เราจะเลือกพรรคไหน ทุกพรรคทำให้เราอกหักได้ทั้งนั้น แต่ตัวเราจะไม่ทำให้ตัวเองอกหัก ตราบที่เรามีจุดยืนว่าเราอยากเห็นประเทศนี้ดีขึ้น คุณเอ๋นิ้วกลมบอกด้วยว่าเพราะต่อให้ส้มทำไม่สำเร็จ อนาคตก็จะมีคนเสนอตัวมาแก้ปัญหานี้อีก แต่สิ่งที่น่าผิดหวังมากที่สุดก็คือตัวเราเองใช้อารมณ์ที่ถูกปลุกระดมมากลบปัญหาที่แท้จริงของประเทศ แล้วเลือกตั้งด้วยความคิดเพียงเพื่อปกป้องชาติ โดยที่ชาติที่ว่านั้นเป็นนิยามที่เขียนขึ้นจากผู้ได้เปรียบหน้าเดิมเพียงหยิบมือเดียว นี่ก็เป็นเนื้อหาเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่นุ่นหยิบมาเล่าให้ฟัง สุดท้ายนี้เราจะมีนายกคนใหม่เป็นคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ หรือจะมีนายกคนเดิมที่ชื่ออนุทินชาญวีรกูล ก็ขึ้นอยู่กับปลายปากกาของท่านในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ แล้วเราไปลุ้นกันต่อว่า สมการพรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นแบบไหน ถามคอการเมืองที่ฟังอยู่มองยังไงลองแลกเปลี่ยนกันมานะคะ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน